สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ กรีนอุไรวันอัศตูค่ะ
ค่ะ
ผู้บริหารเดอะไพร์ทอนค่ะ
ค่ะ
โอ้ปัทวีปานยิ้มพระคุณค่ะ
ค่ะ อยากถามถึงจุดเด่นธุรกิจของเราค่ะ
ค่ะ ก็คือโรงงานเดอะไพร์ทอนเป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางนะคะอ่าเป็นโรงงานที่ one stop service เลยค่ะ สามารถดูแลลูกค้าตั้งแต่ขออยออกออกแบบ packaging แล้วก็สารสกัดอะไรทุกอย่างเลยค่ะ รวมถึงการตลาดด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้ได้รับรางวัลอะไรคะ
วันนี้เราได้รับรางวัลเอ่อ Factory Innovation นะคะ
อืม ความรู้สึกค่ะคุณกรีน ที่วันนี้ได้รับรางวัลเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ยิ่งพี่ปอปุญญวีมาสัมภาษณ์ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นแฟนคลับค่ะ
โอ้ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อสำหรับคนที่สนใจคะ
ได้เลยค่ะ เป็นเพจเอ่อ
ค่ะ
Facebook นะคะ The Python ค่ะ เป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมนะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ at sign The Python เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กค่ะ
นะคะ ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ